ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของการใช้แอปพื้นฐานนะครับ อย่าง Google Map หรือ Youtube นะครับผมอันดับแรกนะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เขาเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับถึงจะใช้ได้เนาะอันดับแรกนะครับ สไลด์จอลงมานะครับ จะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นนะครับ เรากดค้างได้เลยมันเป็นคีย์ลัดเนาะอันนี้ปุ๊บแล้วเราก็ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่ายังไงอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเชื่อมต่อ Wi-Fi ร้านไปนะครับผม นะครับพอ Connect ปุ๊บนะครับผมจะมีสัญลักษณ์รูป Wi-Fi ที่เป็นรูปใบพัดขึ้นมานะครับ อันนี้แสดงว่าอินเทอร์เน็ตได้เชื่อมกันแล้วนะครับแล้วกลับมาหน้าหลักได้เลยนะครับ แล้วเราก็ใช้งานพื้นฐานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นแอป YouTube Google Map สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผม ครับถ้าตัวเครื่องเขามีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ รวมถึงตัว Youtube ด้วยนะครับผม เราเล่นได้เลยนะครับ ถ้ามันไม่โหลดหรืออะไรยังไง อันนี้อาจจะต้อง เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากสมาร์ทโฟนอะไรอย่างนี้ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีเน็ตหรือเปล่าแชร์ถูกต้องไหมนะครับ ครับ